วิ่งกับรถไถเอาผมงานนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมอยู่กับผมตั้มทีวีนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปหว่านข้าวนะครับผมจะใช้รถอีแต๊กนะครับผมวันนี้นะครับผมข้างหลังก็จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับผมตอนนี้ประมาณ7 โมงกว่านะครับผม7:30นะครับผม โซลาร์เซลล์ก็ทำงานนะครับก็ไหลปกตินะผมสูบไซก้าเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับผม นี่คือรถอีแต๊กก่อนไปชมคลิปนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับรับฟังนะครับในคลิปนี้นะผมไปชมกันเลยครับผมใช้รถเป็นรถอีแต๊กนะผม รถอีแต๊กเดิมๆเลยนะครับยันมานะผมนี่นะครับฐาน อุปกรณ์นะครับ ที่จะเอาไปนะครับผมก็จะมีฐานพวนนะครับผมแล้วก็คาดนะผม ก็ถังสีนะครับแล้วก็กระติกน้ำข้าวเปลือกผมเอาไปไว้นู่นแล้วนะผมแล้วก็ตัวนี้เป็นปุ๋ยรองพื้นนะผมปุ๋ยงอกงามอินทรีย์นะผมเอาไปรองพื้นเพราะว่า มันขาดนะผมก็เลยจะเอาไปหว่านนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับเดี๋ยวออกเดินทางกันเลยนะผม กำเลี้ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเราก็กำซ้ายนะครับผม กำซ้ายเลี้ยวขวาก็กำขวานะครับ ครับ ก็เป้าหมายนะครับตรงนู้นตรงกระสอบขี้ขาวๆนู่นนะครับผม ก็สุด อยู่สุดเขตของทุ่งนานะครับ ทุ่งนาของทุ่งนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวไปชมใกล้ๆเลยนะผมเดี๋ยวผมขับก่อนนะครับ ผมก็มาถึงไฮสุดท้ายแล้วนะครับผม เป็นไฮสุดท้ายนะครับตัวนี้ไฮสุดท้ายผมจะหว่าน2ไฮนะครับไฮนี้นะครับแล้วก็ ไฮนี้นะครับ ไฮนี้จะมีของ น้องสาวน้อยๆนะครับผม นี่นะครับ ฮะ อะไร ก็ใส่อันนี้เอา ติกน้ำออกก่อนนะผม น้ำ เขาบอกว่าให้ใส่หนาๆนะครับผม ตัวนี้เนี่ย เขาไม่ใส่ออกมา
ใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้ว
หวานแล้วนะครับผมแล้วก็ ตอนนี้ถากเอาหญ้าออกจากข้างๆนะครับที่มันไถแล้วไม่โดนนะครับ ใช้รถแต๊กไถเอาเนาะมันก็จะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ ใช้วิธีถางขึ้นนะครับ ถ้าเราไถกบมันก็จะเกิดมาอีกนะครับเกิดเร็วกว่าเดิม ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เกิดนะครับมันก็จะเกิดเร็วกว่าเดิมนะครับ ก็ถางขึ้นดีกว่านะครับ ไว้บนกันเทนาให้มันเกิดบนกันเทนา
ป่า
หญ้านี่นะครับ เนื่องจากเราทำนาหวานนะครับผม ครับผมขั้นตอนนี้ก็คือการไถการคาดนะผมเพราะว่า ไถเสร็จแล้วเมื่อกี้ผมไถเสร็จแล้ว แล้วก็ไถ ซ้อนคันนะครับไถซ้อนคันก็ไถเสร็จแล้วนะผมเนี่ย ไถเสร็จแล้วนะผม แล้วก็ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่คราดแล้วผมคราดให้มันเสมอนะครับผม เนี่ย ก็ร้าน แกอยาก ช่วยคราดนะผมก็เลยให้ร้านช่วยนะครับผมไม่ได้ใช้แรงงานเด็กนะผม ร้านอยากหัดนะครับผม อยู่ป.5 ป.6 แล้วครับ นี่ครับเก่งมากครับผม ครับผม ชีวิตคนเรานะครับเลือกเกิดไม่ได้นะครับแต่ว่าเราเลือกที่จะทำได้นะครับผม ก็เลือกที่จะทำดีนะครับทำดีนะครับ นี่นะครับผม
ขอเกียร์สองหน่อย นี่ วิ่งกับรถไถเอาผมงานนี่ นี่ นี่ โอ้โห เออ มันแล้วครับ งานนี้มันแล้วครับผม
เก็บแล้วครับ เก็บแล้ว